กรณีการพึ่งกันเองเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อน ระบบเศรษฐกิจ ในหลายหลายอย่าง แต่ที่เศรษฐกิจหลายตัวจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจระดับโลกเนี่ย ก็จะต้องเริ่มต้นที่ วัฒนธรรมก่อน นั้นเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยมันจะไปจากวัฒนธรรมดังนั้นเลย ฉะนั้นการแข่งขันด้านเศรษฐกิจปัจจุบันไปจากวัฒนธรรมวัฒนธรรมคืออะไรเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ตรงนี้ก็เป็นวัฒนธรรมเหมือนกัน เราพูดถึงมันเล พูดถึงโยมก็จำรสชาติกันได้ไหมไก่ย่างแคนตักกี้ใช่ไหมตุ้มเนี่ยมาจากไหนมาจากวัฒนธรรมสไตล์ย่างแบบแคนตักกี้ แล้วพอพูดแคนตักกี้มันได้ยินไปทั่วโลกเลยทีนี้ แต่มันไปจากแคนตักกี้ไปจากหมู่บ้านไปไปจากรัฐเล็กๆนะ ไม่มีอะไรมีแต่ไดโนเสาร์แถวๆนั้นไปดูซากเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากนะ แต่ทีนี้แคนตักกี้ตัวนี้ก็ไปได้ทั่ว สูตรไก่ย่างมันเป็นวัฒนธรรม แต่ทำไมหมูชมวงของเราจึงไม่ไประบาดที่ลอนดอน ใช่ไหมจันทบุรีใช่ไหมฮะ ยังไม่มีชื่อเลยใช่ไหมส้มฝางซึ่งจะต้องไปตั้งอยู่บนห้างในนิวยอร์กอย่างนี้แต่แคนตักกี้เขามาตีเราที่นี่ มันเลซึ่งเราต้องเอาลิขสิทธิ์ของเขามาที่จะ ขายหัวมันของเราเนี่ยต้องเอามาจากโน้นนะ โคคาโคล่า ใช่ไหมโคคาโคล่าเนี่ยโยมก็ยังใส่ถุงมาเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม ก็มาจากไหนก็มาจากบ้านเขานะบ้านเขาไม่มีอะไรกิน น้ำระกำไม่มีในสหรัฐ แต่น้ำกระทกร็อกดีๆแบบบ้านเราไม่มีในสหรัฐ น้ำลำไยไม่ต้องฝันถึงอ่ะ ฉะนั้นก็ต้องต้องไปกระทบเปลือกต้นไม้ชนิดหนึ่งบางส่วนก็พาไปทำโคเคนไปก็เมาอีกอ่ะ ใช่ไหมเมาอีก แล้วปลายปลายมันก็ทำโคคาโคล่าให้เรามากินคือคาคือคาอยู่เนี่ย <laughs> แล้วเราก็กินโคคาโคล่าทุกคนกินโคคาโคล่าโคคาโคล่าใช่ไหมฮะ แล้วพึ่งกันเอง เนี่ยโคคาโคล่าแล้วกระจายไปทั่วโลก ทีนี้ผมเองก็คิดมุมกลับเหมือนกันฝากข้อคิดทั้งหลายแล้วก็อยากทำเหลือเกินผมเองชอบเทศกับเด็กส่วนใหญ่ ผมคำนวณเล่นๆเอาลำไยตัวเดียวเนี่ย ถ้าเรายกระดับวัฒนธรรม แบบให้เกิดค่านิยมวัฒนธรรมต้องทำเกิดค่านิยมเราจะระดมให้คนคลั่งน้ำลำไยได้ไหม ให้คลั่งน้ำลำไยเลย เนี่ยเด็กมัธยมภาคเหนือมีกี่คน ประมาณกี่กี่แสนคนถึงล้านไหมเอาสมมติล้านคน วันหนึ่งกินน้ำลำไยเรื่อยๆสองแก้วสองล้านแก้วแล้ว น้ำลำไยเดินกลับบ้านเอาข้างทางน้ำลำไยแก้วหนึ่ง งานศพ ดาราหน้าล่องที่ว่าเอาน้ำลำไยเสิร์ฟบวชนาคน้ำลำไย จะเลี้ยงส่งผู้ว่าน้ำลำไย นี่พึ่งกันเอง อันนี้ลองทำดูสิไม่ใช่ของล้าหลังแล้วอันนี้เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมันจะขับเคลื่อนไปอย่างนี้แต่ต้องมันไปโยงกับค่านิยมด้วยนะ ต้องขึ้นระดับช่องเจ็ดวันนี้คุณดื่มน้ำลำไยแล้วหรือยัง ฉันดื่มหนึ่งแก้วเอง ฉันดื่มหนึ่งแก้วต้องสามแก้ว แล้วเศรษฐกิจเจริญนะพูดไปอย่างนั้น แล้วทำไมของเมาเมามันยังยังให้ดื่มได้เบียร์ช้างอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชาวบ้านเลยอ่ะทำไมเราจะรณรงค์ให้คนคลั่งลำไยไม่ได้แต่มันไปคลั่งเบียร์ช้างกันเห็นไหม แล้วคนกินประกวดแม่วันนี้กินเบียร์สิบสองกระป๋อง ถ้ามันกินน้ำลำไยสิบสองกระป๋องเนี่ยเราจะ thank you อ่ะ ใช่ไหมจะขอบคุณมากเลยอันนี้คือการโยงให้เห็น เนี่ยผมมักจะพูดเรื่องนี้อยู่เรื่อย เวลาผมเดินทางในสหรัฐเนี่ยจะเลือก Southwest Airlines บางทีก็ Alaska Airlines แล้วแต่ เป็นสายการบินที่สะสมไมเลจแล้วดีๆฟรี อ่าเป็นอารมณ์คล้ายๆนกแอร์บ้านเราเนี่ยบางวันก็ถูกบางวันก็แพงบางทียี่สิบห้าเหรียญก็ซื้อได้เวลาเขาไม่น่ารักสามร้อยอะไรพวกนี้ แล้วขึ้นไปเป็นไงฮะของเสิร์ฟถั่วลิสง ถั่วลิสงมาเป็นกองก้องถ้าบอกชอบเอามาให้เอ๊ะเนี่ยถั่วลิสงกับโค้กสองอย่าง บอกคุณเรียกโค้กได้เต็มที่ถั่วลิสงเต็มที่อันนี้ยังไม่ทันถึงมาบ้านเราเลยวันหนึ่งกี่หมื่นเที่ยว นั่นคนปลูกถั่วลิสงอเมริกายังเป็นถึงประธานาธิบดีเพราะคนมันกินเยอะไง รณรงค์ใช่ไหมฮะ ที่ของเราคนถั่วลิสงก็พวกกินเหล้าขาวไม่กี่คนที่กินอยู่จริงๆจังๆนอกนั้นก็ไม่อะใช่ไหมไม่ระดับเคลื่อนไหวจนกลายเป็นกระแส ฉะนั้นไอ้ที่เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่เรื่องที่ ที่เป็นไปไม่ได้ที่เราจะพึ่งตนเองจนเศรษฐกิจประเทศแข็งแกร่งเนี่ยแข็งแกร่งแน่นอน อ่าจนไม่ต้องไปดูการส่งออกอ่ะ แล้วขณะเดียวกันเราไม่ใช่ชาตินิยมแต่เราปัญญานิยม จนทำให้คนรู้สึกว่ามันจะต้องกินน้ำลำไยจบก่อนกินน้ำเต้าหู้ก่อน น้ำลำไยคนเชียงใหม่จะได้ขายลำไยได้เยอะ น้ำเต้าหู้พี่น้องที่ปลูกถั่วเหลืองจะได้ขายได้เยอะ มีถั่วเขียวเป็นอาหารขึ้นเหลาตลอดต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ทำยังไงนี่แหละ วิธีการหนึ่งที่จะส่งเงินไปหาพี่น้องเราที่อยู่ตามส่วนต่างๆแน่นอนทีเดียว แต่ถ้าเราอยากให้พี่น้องเราไปรอตลาดหุ้นเนี่ยไม่มีทางถึงอะ มันเวียนกลับอยู่แถวโน้นหมดบางวันมันมาสามวันก็กลับไปอีกแล้ว แต่ทางออกก็คือการโปรโมทวัฒนธรรม แล้วในที่สุดก็ส่งขึ้นเศรษฐกิจเท่านั้น ส่งขึ้นไปตัวเศรษฐกิจฉะนั้นวัฒนธรรมของชาติใดที่ก้าวหน้าที่แข็ง เศรษฐกิจเขาก็แข็ง เอาง่ายๆภาษาอังกฤษเนี่ย เนื่องจากวัฒนธรรมก็แข็งใครๆก็อยากเรียนอังกฤษเพราะเปิดศูนย์อังกฤษง่ายมาก เหมือนในผู้ใหญ่ลีที่อยู่ที่ผู้ใหญ่ลีที่มันอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นน่ะ ซึ่งสามารถที่จะพูดอีสานได้ดีกว่าพวกเราอีกเนี่ย ผู้ใหญ่ลีบอกว่าคนไทยนี่สอบสัมภาษณ์ง่ายๆว่า แกเองเป็นฝรั่งตกงาน ทำยังไงวะนี่มีตังอยู่ห้าร้อยในกระเป๋ากัดฟันซื้อเน็กไทอันหนึ่ง แล้วก็ผูกเดินเข้าไปในศูนย์ภาษา ถามว่ามาจากไหนมาจากอังกฤษคุณจะเอาเท่าไหร่ ยังไม่รู้เลยว่าสอนเป็นหรือเปล่าเนี่ยคุณจะเอาเท่าไหร่เดือนแกบอกหายจนเดี๋ยวนั้นเลย นี่คือขายวัฒนธรรมเพราะภาษาของเขามันขายได้ คนมันนิยม ฉะนั้นคำว่าวัฒนธรรมหรือกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไปดูของโบราณที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์มันจะต้อง activate ไอ้คำวัฒนธรรมให้มันกระจายไป ฝรั่งพูดพิซซ่าฮัทจนติดใช่ไหม เราเอาไส้อั่วฮัทได้ไหม อ่าเอากันไหมเนี่ยลงทุนกันสักกี่ร้อยล้านเอาให้ไส้อั่วฮัทจนกระทั่งเด็กเด็กคลั่งไคล้จนสุดท้ายขายอะไรไส้กรอกขายไม่ได้แล้วของเขาเนี่ยใช่ไหมที่จริงไส้อั่วอร่อยกว่าเยอะใช่ไหมแต่มันไม่ดังเฉยๆแล้วเด็กกินไส้กรอกก็ทำท่าไปงั้นตามห้างกลับบ้านก็กินไส้อั่วอยู่ดี <laughs> กินไส้อั่วอยู่ดีฉะนั้นตัววัฒนธรรมที่พึ่งตนเองนี่แหละ เศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตนเองและพึ่งกันเอง อ่าที่ว่าอันเป็นปรัชญาสำคัญก็พึ่งกันเองตรงนี้ให้มีข้าวหลามฮัทให้มีไส้อั่วฮัทให้มีข้าวเหนียวฮัท นะแล้วก็มีหลายๆฮัทด้วยกันขนมจีนฮัทขนมเส้นฮัทหลายๆฮัทด้วยกันจนกระทั่งฮัทเชยละถ้าเดินไปเนี่ย นี่คือการที่จะพึ่งตนเองได้ แล้วก็นี่ล่ะเงินมันจะกระจายลงไปสู่ฐานรากอย่างแท้จริง ทีนี้บางทีพอในยุค capitalism ก็คิดเรื่องเงินง่ายๆแบบไม่ต้องผลิตแจกแจกเลย ใส่บัญชีให้ซะเลยคนละเท่านั้นเท่านี้มันไม่ใช่ผิดระบบเศรษฐกิจระบบเศรษฐกิจต้องมีกระบวนการผลิตสิ ขายผักบุ้งก็ซื้อเขาแพงๆหน่อยอย่าบ่นผักบุ้งแพงเนี่ยซื้อไปเลย เพราะรู้ว่าเขามาจากไหนมันจะต้องมีหัวใจที่จะร่วมพัฒนาประเทศด้วยกัน คือมองทะลุ เนี่ยอาตมามุมมองต่างจากตำรวจเชียงใหม่หรือว่าตำรวจกรุงเทพอยู่อย่าง เด็กขายพวงมาลัย เนี่ยอาตมาเจอนี่ต้องอุดหนุนแกนะ เพราะแกไม่ปล้นนะโชคดีนะ พวงมาลัยครับพวงมาลัยครับเห็นไหม <laughs> แกก็ใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยแกก็ต้องมีธุรกิจอะไรแต่วันนี้ขายพวงมาลัยก่อนให้เกิดทักษะ งั้นเราไม่ซื้อก็เรายิ้มระวังนะลูกนะเดี๋ยวเราจะเหยียบเอามือลูบหัวก็สักทีก็ได้ แต่อย่าไปไล่ จะตายเรื่องไงมันต้องขวางรถอย่างนี้โอ้หมดอะไรเลย งั้นมาใหม่ดีกว่าเอาอาก้ามาจะนิ่งดีไม่เถียงนะ เปลี่ยนทัศนะแล้ว เพราะนั้นมันต้องลงถึงฐานรากก็เหมือนที่เกาหลีบอกว่างานหนักคือดอกไม้ของชีวิตเนี่ย ฉะนั้นเห็นเด็กขายมะม่วงเป็นไปได้ซื้อ ซื้อเลย แต่วันก่อนผมโชคดีไปเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้ฉันมะม่วงมันเหมือนเทพธิดามาโปรดรถเลี้ยวกำลังจะเลี้ยวพอนะติดจึกจึกจึกนะ มันมีเด็กผู้หญิงอะ ถือมาสามสี่ผลผลละยี่สิบก็ถือว่าไม่แพงอะ ปอกมาอย่างดีพริกเกลืออย่างดี ก็เลยอุดหนุนไปสองยังยกมือไหว้ต่างหากสี่สิบบาทเท่านั้นเองเป็นบุญเป็นคุณเห็นไหมก็จะมีความประทับใจ อันนี้ก็คือการพึ่งกันเองช่วยกันอุดหนุนสินค้ากันเอง แต่ว่าของของนอกคือจำเป็นนะจึงใช้ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปออก อันนี้ทำยังไงมันจะต้องเกิดกระบวนการ socialization ขึ้นมา socialization ผ่านอะไรก็พอๆกับที่ผ่านเบียร์ช้างนั่นแหละเบียร์ช้างก็ขึ้นท่าฟอร์มใหญ่เป็นคนไทยหรือเปล่าอ้าวแล้วกันที่จริงของดื่มตั้งเยอะทำไมต้องเป็นคนไทยเพราะดื่มเบียร์ช้างใช่ไหมแต่เนี่ยเริ่มรวบรวมที่จะยิงไปสู่เป้าให้คนกินเบียร์ให้มากที่สุด ฉะนั้นการพึ่งตนเองพึ่งกันเอง และสุดท้ายก็กลับมาพึ่งตนเองได้เนี่ยก็คือทั้งในระดับครอบครัวก็พึ่งตนเองได้ ในระดับสังคม ก็แน่นอนที่สุดจะต้องมีทรัพยากรธรรมชาติที่พร้อมจะ support หรือว่าเป็น material ให้เราสามารถสร้างผลผลิตในการพึ่งตนเองได้ ถ้าผ้านอกราคาแพง เราก็คงจะกลับมาทอผ้ากันเองบ้าง นะโดยให้ความมั่นใจอันใหม่ แล้วก็อย่าไปเชื่อมั่นในเรื่องของ monopoly ผมพูดตรงนี้ก็มักจะแฉลบออกไปเศรษฐกิจจริง ทุกครั้งที่ผมนั่งรถไปไกลๆจาก ภาคเหนือลงไปทางใต้สลดใจเรื่องไก่ต้มน้ำปลา เคยเห็นไหม ไก่ต้มน้ำปลานะคิดว่าชาวบ้านต้มหรือใครต้มเลยนะ ของบริษัทยักษ์ใหญ่ แล้วใครจะมีลิขสิทธิ์ต้มน้ำปลาแล้วห้อยแถวนั้นจะต้องไปเอา อะไรเอาใบอนุญาตจากเขานะจะต้องเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย นะเป็นแฟรนไชส์หรืออะไรที่ว่านะครับ แทนที่ จากเชียงใหม่ไปยันโกล็อกชาวบ้านทุกทุกบ้านมีไก่ต้มกินเอง แต่จะต้องไปอยู่กับบรรษัทใหญ่เพราะเราถูกสอนผิดๆว่าเลี้ยงไปก็อย่างนั้น เราลืมหยวกลืมรำลืมมะละกอลืมกล้วย แต่ถ้ามันมีมะละกอมีกล้วยสับให้ไก่กินไก่ก็ยังชีพได้ แต่พอเราคิดถึงเลี้ยงไก่หลับตาเห็น ซี พี ทันที ไม่เห็นอะไรอื่นเลย แล้วให้กินพวกนี้มากวันดีคืนดีไก่เยอะเดี๋ยวหวัดนกมาเยี่ยมอีกแล้วใช่ไหม แต่ถ้ามันเป็นไก่ออร์แกนิกของเรามันเอ็กซ์ไซส์มันวิ่งกินของบริสุทธิ์สับกล้วยโยนลงไปสับหยวกใส่เข้าไป อ่าวิ่งหาตั๊กแตนโปรตีนกินเองอย่างนี้ใช่ไหม คนกินก็ไม่เป็นอะไร แต่นี้ดูไก่พวกนี้จะไม่กินปั๊บอ้วนตูบขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมก็โตแบบเหมือนไก่ เด็กๆอะไรที่กินไก่พวกนี้เยอะโตเร็ว นะโตเร็วความคิดอะไรแปลกๆแล้วสุดท้ายเด็กปัจจุบันชอบกินอาหารเม็ดไปแล้วใช่ไหม อาหารเม็ดกับโค้กกับของพวกนี้แล้วต่อไปหมอก็เตรียมเถอะเบาหวานจะมาก่อนอายุสามสิบ เด็กฝรั่งแปดขวบนี่พกอินซูลินปั๊มแล้ว <laughs> เพราะอะไรทั้งคืนทั้งวันมันซัดแต่ของหวานนะ <laughs> อะไรก็หวานเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอย่างนั้น ฉะนั้นการกลับมาสู่ภูมิปัญญามันมีหลายมิติทั้งอาอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยภูมิปัญญาเนี่ย จะเป็นเรื่องสำคัญ นึกก็กลับไปในหลวงหน่อยนึงรู้รักสามัคคีของท่านเนี่ย คำว่ารู้ก็คือมีปัญญานะรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้แน่รู้ชัดรู้สลัดรู้ปล่อยรู้วางรู้ว่างสงบเย็นนะ รู้รัก รักก็คือหลายรักเช่นรักครอบครัว รักครอบครัวบางคราวเวลาเราพูดถึงรายได้เราลืมคิดถึงรายจ่าย ถ้าเราปลูกความรักครอบครัวได้ พ่อบ้านรักครอบครัวได้อย่างแท้จริงเนี่ย จะไปกินเหล้าขาวไม่ลง กินแม่โขงไม่ลง คิดถึงแม่บ้านต้องไปซื้อน้ำปลาแทนเหล้าขาวและแม่โขง ซึ่งราคาต่างกันนี่เข้ามาสู่การจัดการแล้ว เกิดความรักด้วยความรัก จะไปเลี้ยงเหล้าอย่าเลี้ยงเลย อยู่ที่บ้านไปซื้อน้ำปลาดีกว่ากินได้หลายวันกว่า ภูมิปัญญาเป็นเรื่องที่จะต้องปลูกฝังบวกกับค่านิยมด้วย ในนี้รักครอบครัวต่อไปรักชุมชน รักชุมชน ตอนนี้อย่างยกตัวอย่างเช่น concept ของร้านโชห่วยเนี่ย ถูกร้านใหญ่ๆร้านยักษ์ใหญ่ตีระเบิดเถิดเทิงถูกต้องในแง่ของผู้บริโภคมันถูกกว่า ในแง่ของบริโภคมันถูกกว่าแต่บางคราวก็คงจะต้องซื้อโชห่วยที่บ้านเราบ้างเพื่อเสียภาษีให้วัฒนธรรมการพึ่งตนเองของที่นี่มันอยู่ได้ หรืออาจจะต้องไปตลาดแบกดิน ตลาดนัดออร์แกนิกตอนดึกๆซึ่งเขานัดมาขายกัน เพื่อที่จะให้ คนที่มีผักมีหญ้าไม่สู้จะ ลงทุนมากนักอยู่ได้บางทีก็ต้องเสียภาษีพวกนี้เหมือนกัน โดยเสียให้พวกเรากันเองอาจจะแพงกว่านิดหน่อยก็ได้ เพราะนั้นตอนนี้ทางบริษัทยักษ์ใหญ่มักจะมาบอกเราว่าเออตรงนั้นมันแพงไปที่นี่ดีกว่าบวกแล้วถูก มันก็อาจจะห่างกันบ้าง แน่นอนล่ะแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือทรัพยากรชนิดหนึ่งที่ประชาชนมามาขายของมาอะไรได้แล้วก็ต่อมาก็คือพวกพืชผัก นะพืชผักก็จำเป็นต้องวิเคราะห์ลงไปเลยว่าเราใช้บริโภคอะไรกันสักเท่าไหร่เอาตอนนี้ระดับสังคมอยู่ได้เหลือขายตามที่พูดกันนั่นแหละ ถ้าเหลือก็ขายไปสู่สังคมอื่นอีก แล้วเงินก็หมุนเวียนสะพัดได้ตามสมควรและถ้าเงินเหล่านี้มันไม่หลุดออกนอกสังคมนอกชุมชนหรือออกนอกประเทศมันจะไปไหนเสียความมั่งคั่งก็หวนกลับมาฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่บอกว่าอยู่รอวันตายอย่างที่ใครเยาะเย้ยกัน แต่เศรษฐกิจพอเพียงคือรอวันแข็งแกร่ง เหมือนกับ พุทธภาษิตที่บอกว่าน้ำหยดลงตุ่มทุกหยดทำให้ตุ่มเต็มทันใดบุญก็ต้องสะสมฉันนั้นทีละหยดงั้นเศรษฐกิจพอเพียงจะกลายเป็นคริสตัลเป็นฐานอันสำคัญของประเทศของเราหลังจากการพึ่งพานั้นมีความเชื่อมโยงกันอย่างดีก็พูดมานานขออีกหนึ่งตัวอย่าง ที่พัฒนามาจากเศรษฐกิจพอเพียงจนกลายเป็นมหาอำนาจทางการเงินตอนนี้คือไต้หวัน ประเทศไต้หวันคือเกาะโฟโมซาเนี่ย ที่เจียงไคเชกเนี่ย ถูกเหมาเจ๋อตงตีถอยร่อนมาเนี่ยไม่มีเหลืออะไรนอกจากปัญญาความรักความสามัคคีและพึ่งตนเองแท้จริง ฉะนั้นพอมาถึงแล้วสิ่งที่ชาวไต้หวันก็ทำคือเน้นการลงหุ้น ลงหุ้นคือกระบวนการสหกรณ์สามัคคี จะปลูกผัก จะทำผลไม้จะปลูกข้าวต้องลงหุ้น คือทุกคนมีส่วนหุ้น มีส่วนหุ้นแล้วก็มีการแบ่ง มีการแบ่งแบ่งส่วนที่ได้มาแต่ทุกคนมีหุ้นส่วน พอทุกคนมีหุ้นส่วนมีความรู้สึกว่าเป็นเป็นตัวเอง เลยไม่มีใครทำลายไม่มีใครโกงกันโกงก็เหมือนโกงเงินตนเอง แล้วในที่สุด ยกตัวอย่างจากการปลูกผักขายกินผักกันเองปัจจุบันนี้ ไต้หวันได้ยึดเศรษฐกิจส่วนหนึ่งของครึ่งโลก ไปนั่งรถ อยู่ในสหรัฐอเมริกาเวลาติดรถไฟ ก็คือติด พวกรถไฟที่ลากตู้เอเวอร์กรีน เอเวอร์กรีนคือของไต้หวันไปเป็นสิบสิบตู้เลยมึนเลยล่ะถ้าไปติดตู้ไต้หวันเนี่ยรถสหรัฐลากเนี่ยของไต้หวันทั้งนั้นนะ นะอีว่าแอร์อย่างนี้ก็เป็นของการบินของไต้หวันก็ตีตลาดระเบิดเถิดเทิงแล้วถามว่ามีหุ้นส่วนเท่าไหร่มีกันเยอะ ก็มาจากเศรษฐกิจพอเพียงมีเครื่องบินพอมีอะไรพอหมดเลยแล้วทุกคนเข้าหุ้นกันมาก ในกรณีเกิดกรณีต้มยำกุ้งในปี สี่สิบ คนรวยๆมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จนลงนิดหน่อยแต่ที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฟื้นยาก ในไต้หวันเนี่ย เจอระบบพิษเศรษฐกิจแบบนี้เขาไม่ไหวเพราะเงินไม่ได้อยู่กับคนรวย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่ด้วยกันทุกคน อ่ามันเหมือนกับว่าของเรามันเป็นเสาโดขึ้นไปอย่างนี้แล้วลมพัดหักเลย แต่ของเขามันเป็นภูเขาลงมานี่แน่นเอียด อ่าคนก็เท่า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 แล้วฐานมันแน่นอ่า อ่าเป็นพีระมิดลงมาก็เจอเศรษฐกิจเท่าไหร่ก็ไม่นั้นเพราะว่าความมั่งคั่งได้ถูกกระจายไปอยู่ทุกคนทุกคนพอเพียงนั่นเองไม่ขาด ก็คงจะเสนอแค่นี้ก่อนคงเหลืออีกสามสิบนาทีใช่ไหมมีอะไรก็เชิญอภิปรายได้
เชิญทุกท่านนะครับเปิด จะมี